ถ้าคุณกำลังนำแต่ไม่มีใครตามมาเลยสักคน อย่างนั้นคุณแค่กำลังเดินเล่นอยู่คนเดียว คำพูดนี้โดยจอร์จแม็กเวลล์ และเป็นคำพูดบางส่วนจากหนังสือ Humor Seriously วิชาอารมณ์ขัน โดย Jennifer Aaker และ Naomi Bagdonos และแปลโดยคุณไอริสาชั้นสิริ หนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่จากคอร์ส Human Serious Business ของ Stanford Graduate School of Business โดยวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อกันเรื่องของว่าการเป็นผู้นำอย่างไรด้วยอารมณ์ขัน และอารมณ์ขันเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรครับ อย่างแรกเลยคืออารมณ์ขันเนี่ยทำไมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เขาบอกว่าอารมณ์ขันเนี่ยจะช่วยในการทำให้มีความเครียดที่ลดลงครับ จากการลดคอร์ติซอล สร้างความไว้วางใจมากขึ้นจากการเพิ่มออกซิโทซิน มีความเคลิบเคลิ้มจากการเพิ่มเอนโดรฟิน และการสร้างความสุขจากการเพิ่มโดปามีน รวมถึงการที่คุณมีอารมณ์ขันเนี่ยจะส่งผลทำให้มีการเพิ่มอำนาจความผูกพัน การสร้างสรรค์ แล้วก็ความยืดหยุ่นที่มากขึ้น ในขณะเดียวกันเมื่อผู้นำเนี่ยมีอารมณ์ขันเนี่ยคุณจะทำให้องค์กรเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นครับ และคนในองค์กรจะรู้สึกว่า risk taking ได้ครับ นั่นคือหมายความว่าเขาเนี่ยจะสามารถที่จะยอมรับข้อผิดพลาดหรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ตามรูปนี้เลยครับ ซึ่งมาจากหนังสือ เมื่อคนในองค์กรรู้สึกว่าเราสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้มากขึ้น การนำมาซึ่ง innovation ก็คือนวัตกรรมใหม่ๆ ก็จะมากขึ้น และการเพิ่ม performance ในองค์กรเนี่ยก็จะดีตามขึ้นไปด้วยครับ และถามว่าผู้นำในอดีตกับผู้นำในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ หนังสือได้บอกว่าผู้นำในอดีตครับจะต้องเป็นที่เคารพบูชา จะต้องเป็นอะไรที่ไม่สามารถผิดพลาดได้ครับ แต่ต่างกันในปัจจุบันครับ ความสมดุลที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คนในองค์กรรู้สึกว่าผู้นำที่เขาอยากจะได้เนี่ยจริงๆคือผู้นำที่เขาเนี่ยเข้าใจได้ นั่นหมายถึงว่าเขาอยากจะได้ผู้นำที่มีการเข้าถึงได้ เข้าใจได้ แล้วก็ยอมรับครับว่าองค์กรเนี่ยสามารถที่จะผิดพลาดได้ ตรงนี้เองครับ ผู้นำเราเนี่ยจึงจะต้องสร้างสมดุลระหว่างความเคร่งขรึมกับความขี้เล่น หนังสือไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นคนตลกโปกฮา พูดปุ๊บมีคนขำกลิ้งทั้งองค์กร แต่ที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยมีความขี้เล่นในตัว จงใช้ความขี้เล่นตรงนั้นเนี่ยทำให้องค์กรเนี่ยมีความน่าอยู่ และตัวคุณเองเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น นี่คือการสร้างความสมดุลระหว่างความเคร่งขรึมกับความขี้เล่น แล้วถามว่าแล้วเราจะใช้ความขี้เล่นยังไงครับ หนังสือเนี่ยได้บอกว่าเมื่อเราเนี่ยมีสถานะมากขึ้นในองค์กรครับคำว่าสถานะมากขึ้นนั้นหมายถึงคล้ายๆกับตำแหน่งนั่นแหละ ถ้าเรามีตำแหน่งมากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่สำคัญคือเราจะยากขึ้นครับในการที่เราจะเล่นมุกแซวคนอื่นในองค์กร มันอาจจะไม่ขำก็ได้ มันมีความเสี่ยงพอสมควร แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยแซวหยอกล้อตัวเอง หรือว่าข้อผิดพลาดของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้องค์กรเนี่ยรู้สึกรีแลกซ์ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่า เออ หัวหน้าก็พลาดได้ ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วองค์กรเนี่ยเรายอมรับความผิดพลาดได้ ลูกน้องก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าเข้าใจหัวหน้าได้มากขึ้นครับ หนังสือเล่มนี้จึงพยายามที่จะสนับสนุนให้หัวหน้าหรือว่าคนในองค์กรเนี่ยหันมาใช้ความขี้เล่น ร่วมกับการที่เราสร้างความสมดุลระหว่างความเคร่งขรึมกับความขี้เล่นไปในตัวครับ หนังสือก็ได้บอกครับว่าเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้นำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเลยครับ เพราะว่าหลายๆอย่างที่เป็นวัฒนธรรมหรือว่า บรรยากาศในองค์กรเนี่ยคุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้ทำให้คนในองค์กรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศในองค์กรได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะผู้นำของเราเนี่ยเปลี่ยนไปครับ นี่จึงเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆของหนังสือ Humor Seriously วิชาอารมณ์ขัน ซึ่งอยู่ในคอร์สหลักสูตรของ Stanford Graduate School of Business ครับ ใครชอบคลิปนี้อยากให้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญนะครับ รวมถึงเดี๋ยวเราจะมีการรีวิวหนังสือ Humor Seriously แบบจัดเต็ม แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เอามาคุยกันครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ